สมองเพื่อการสื่อสารสำหรับผู้สูงวัย เมื่ออายุมากขึ้น ผู้สูงวัยมักจะพบกับปัญหาเกี่ยวกับการสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความจำ การได้ยิน และการมองเห็น ระบบการทำงานต่างๆเหล่านี้จะดีขึ้นได้ เพียงแค่ชวนพี่ป้าน้าอา และปู่ย่าตายาย มาเริ่มการบริหารสมองกับสามท่าง่ายๆ ดังต่อไปนี้ ท่าที่หนึ่ง ท่านวดไหปลาร้า เริ่มจากใช้นิ้วหัวแม่มือ และนิ้วชี้ข้างซ้าย วางบริเวณไหปลาร้า คลำหาร่องหลุมตื้นๆ ส่วนมือขวาให้นำไปวางที่ตำแหน่งสะดือ ให้นวดบริเวณนี้ประมาณ สามสิบ วินาที จากนั้นให้เปลี่ยนมือทำสลับข้างกัน ง่ายใช่ไหมล่ะครับ ถ้าอย่างนั้นมาทำต่อท่าที่สองกันเลยกับท่านวดปุ่มขมับ ให้ใช้นิ้วชี้และนิ้วกลางทั้งสองข้าง นวดขมับเบาๆ วนเป็นวงกลม ประมาณ สามสิบ วินาทีถึง หนึ่ง นาที ระหว่างนี้ให้กวาดตามองจากซ้ายไปขวา และจากพื้นมองขึ้นไปที่เพดาน ท่าที่สาม ท่าสุดท้าย ท่านวดปุ่มใบหู ใช้นิ้วหัวแม่มือกับนิ้วชี้ จับที่ใบหูทั้งสองข้าง ให้นวดไล่ลงมา จนถึงติ่งหูเบาๆ ทำซ้ำๆหลายครั้ง ประมาณหนึ่งนาที ท่าบริหารไหปลาร้า ปุ่มขมับ และปุ่มใบหู ทั้งสามท่านี้จะช่วยกระตุ้นประสาทและเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงสมอง ทำให้ความจำ การได้ยิน และการมองเห็น มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วยังช่วยให้การพูด อ่าน เขียน มีประสิทธิภาพสูงสุดอีกด้วย รู้แล้วใช่ไหมครับ ว่าการบริหารสมองมีข้อดีอย่างไร ดังนั้นเราควรหันมาบริหารสมองด้วยสามท่าง่ายๆ ทำได้สบายๆ ในชีวิตประจำวันของเรากันนะครับ